สวัสดีครับ คลิปนี้ครูจะแนะนำวิธีการเขียนสะกดคำ คำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะรอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวหน้า แม้ว่าจะผสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ตัวรอเรือไม่ต้องออกเสียงกล้ำ เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนควรฝึกคัดและอ่านสะกดคำไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นการทำงานด้วยการเขียนวันที่ วันนี้วันที่เก้า เดือนกุมภาพันธ์ ครูใช้อักษรย่อกอไก่จุดพอพานจุด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นเขียนหัวข้อกลางหน้ากระดาษว่า คำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้ ต่อไปเป็นการทบทวนพยัญชนะต้นที่นำมาใช้ควบกับตัวรอเรือได้แก่ จรอ ซรอ ทรอ สรอ สรอ จากนั้นเราจะฝึกคัด อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำ ข้อหนึ่ง จริง จรออิงอ จริง ตัวจรอมีใช้เพียงคำเดียว ข้อสอง ไซ ซรอไอไซมิโท ไซ ตัวซรอมีใช้เพียงคำเดียว ข้อสาม ทรอโองอ ทรง ทรออุดอ สุด ทรอโอมอ โสม ทรง สุด โสม เวลาอ่านอย่าลืมเปลี่ยนเสียงทอรอเป็นซอโซ่นะครับ ข้อสี่ ทรออายอ ทราย ทรออาบอ ทราบ ทรออามอ ซาม ทราย ทราบ ซาม เวลาอ่านอย่าลืมเปลี่ยนเสียงทอรอเป็นตัวซอโซ่นะครับ ข้อห้า ทอรอไอ ไซ ออินอ อิน ทอรออี ซี อินซี พออุทอ พุท ทอรออา ซา พุทซา ไซ อินทรี พุทธา คำว่าพุทธา ตัวทอทหารทำหน้าที่เป็นทั้งตัวสะกดในคำว่าพุทธ และเป็นคำควบกล้ำในคำว่าซา อ่านว่าพุทธา ข้อที่หก สรอี สี สรเอาเสาไม่โท เศร้า ปรอา ปรา สรอะยอ ใส ปราใส สี เศร้า ปราใส คำว่าปราเวลาอ่านต้องกระดกลิ้นเพราะเป็นคำควบกล้ำแท้ ส่วนคำว่าใส ไม่ต้องกระดกลิ้นรอเรือไม่ออกเสียง เนื่องจากเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ฟังอีกครั้งนะครับ ปราใส ข้อที่เจ็ด สรอะสะ สรโองอ สง สรเอมอ เสริม สะ สง เสริม ไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับ รอเรือไม่ออกเสียง ข้อที่แปด สรอางอสางไม่โท สร้าง สรแองอแสงไม่โท แซง สรอยอสอยไม่โท สร้อย สร้าง แซง สร้อย รอเรือไม่ออกเสียงนะครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ